สวัสดีครับ วันนี้มาหาขุดปูครับ ขุดปูจะอ้วนครับ ไปขุดกันเลยครับ
ครับ
อันนี้หนูมาเฮ็ดหยังครับ
มาขุดปู
มาขุดปู
นี่
ใส่
นี่
โอ้ย เล็กโตขุด เอาทางนั้นเบิ่งนะ เนี่ย เอาทางเขียวมาดูสิเนี่ย
แม่เอา
เอามาดูหน่อย ได้เยอะไหม
มาให้ดู
มาให้ดูหน่อย อู้ ถังนี้ได้เยอะจังเลย ใครขุด
แม่อ้ำ
เหรอ
แม่ แม่ อูวา ไม่ วัวนี่เป็นรถเกี่ยวข้าวอยู่
อ๋อ พูดมั่วไปแล้ว มีแต่ตัวเล็กๆ ถังนี่
มีกับวัวเล็กๆ มีกับวัวใหญ่ๆ เอ๊ะ เอ๊ะ
เดี๋ยวจับมัน เดี๋ยวจับคือพ่อที่แล้วมันจะกัดมือ
ดัก ดัก
สิเดียดมือ
ดัก ดัก
เอา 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 รถเกี่ยวข้าวระบาด เอา ไปอ้วนเลย มาเกี่ยวพี่ มา เอาฮ่ม เอาฮ่มมาตากแดดเร็ว มา มา มาตากแดด มากดปูเร็ว เร็ว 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 มาขุดปูแม่ ขุดปูนะแม่ไป ถือถังมาให้แม่มัน
โอ้ย เหยียบ เหยียบ หยุด สต็อป ไปทางนู้น เอ้ย
ถือซอง มด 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 กลัวมดไหม กลัวมดไหม
ไม่ต้องกลัวมด
ไม่ได้พ่อขุด
แม่ แม่พี่ก้องหิว
นี่ นี่ นี่รูหนึ่งนี่
แม่พี่ก้องหิวน้ำ
ไป ไปกินน้ำ ไป
ไปกินน้ำกับตาไป ไป
แม่เอาไปเอาให้
เอ้า มึงก็ไปกินเองดิล่ะ
แม่ โอ๊ย ไม่ เอาน้ำไปเอาให้
ไปที่ไหนไป
ไหน
คนพ่อใหญ่โป้งเหรอบ่นะ
เอ้ย ใหญ่อุ่นไก่อยู่
เดี๋ยวเอาน้ำไปเอาให้
ได้แล้วตัวหนึ่ง มาจับ จับ ตัวโชว์หน่อย โชว์หน่อย หาตัวเมียไหม
ตัวเมีย
เอา เอ้ย เก่งจังเลย เอาวางลง ไหนได้เยอะยัง
ได้น้อย
ได้น้อยเอง เหรอ
ไปขุดวัวกัน
ขุดตั้ง ถือถังติล่ะ
แม่ แม่ แม่ลืมเอาถัง
โอ้ย ลืมเอาถังเลย
แม่
หาอีก หารูมันอีกก็เร็ว
หาวังหาดูอีก ดูไหนรู
มีไหม
มัน
นี่เนี่ย เจอแล้วรูหนึ่ง
หาไหนรู
นี่รูหนึ่ง
รู นี่ไงรู
ถ้ามันมีมด มด ว่ายมดออกมา มันไม่อยู่แล้ว มดออกมา
มันไม่อยู่ มันมีมดออกมา
ไป
พ่อหวัง มดบิดร้านค้า
เอ้าพูดมั่วไปแล้วมดอะไรมดปิดร้านค้า
โอ้ย มดบิดร้านค้า
มาอีกถังนึงไปถังนั้นไป ถังกับเสียมของเมียนะ ไปเลยเร็ว ถือเสียมมาด้วย เอามาที่ล่ะถือไปนี่ถือมานี่ เอามาเข้ารบนี่ อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง เอา ของแม่ได้เยอะไหม
ของแม่เยอะ
โอ้ของแม่ก็ได้เยอะ อันนี้
ๆของเขาหวังเยอะๆ
เยอะๆเหมือนกัน
เยอะไม่เยอะๆหมด
เอาไปขัว
ไม่ของบีกล้องเยอะๆไม่ของบีกล้องเยอะๆเห็นไหม
เอาไปขัวกินกับข้าวครับ
ไม่ของบีกล้องเยอะๆใช่
เหรอ ของกล้องเยอะๆเหรอ
ใช่บีกล้องคุณให้ดู
ลองขุดดูสิ ลองขุดให้ท่านผู้ชมดูสิ ขุดเป็นไหม
คุณเบนอยู่ บีกล้องคุณเบนฮ่า
เหรอ ไปหารูปูดูสิ มีไหม
นี่
นี่รูใหญ่ๆนี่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  พ่อเจอแล้วนี่
ฮะ
นี่รูใหญ่นี่
ไม่รู้ ไม่รู้
นี่รูหนึ่งนี่
โอเค เดี๋ยวดูแล้วอีกวันหนึ่ง
ขุดดูสิขุดได้ไหม
อีกวันหนึ่ง หนึ่งสอง
เอาขุดได้ไหม <laughs> โอ้มันลึกแค่นั้น
มันไม่เลิก
มันลึกมากเลยนะ
มันไม่เลิก เห็นไหมมันไม่เลิก
ขุดก็ไม่เปลี่ยนโอ้ย
เห็นไหม ไม่กดเบนอยู่ กดเบน
ไปขุดไปขุดไป เดี๋ยวพ่อขุดให้เองมา
เราไม่ต้องกดให้เอง
เอาขุดคนละรูไป นี่พ่อเจอแล้วนี่นี่มาดูสินี่
ไอ้ก็
นี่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  พ่อขึ้นมาแล้วนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่นี่ นี่มาดูนี่ มาเบิ้งนี่ นี่ เอาจับจับจับ ตรงตีนเรานี่เอามาจับ
โอเคป้าป้า
นี่คือปลาป่า โอ้ยเก่งจังเลย ไป
เดี๋ยวพี่ก้องคุณบัวเช็คก่อน
โอ้ยขุดจังขุดมั่วแล้วบัดนี้ ขุดมั่วแล้ว เห็นรูปูไหม
เห็น
โอ้ยไม่เห็นสับตับขา
เห็นช่ำ มันเห็น
ไปขุดทุ่งไม้ไป ไป ไปแล้วไปแล้ว ลากเสียไปแล้วปัน
เนี่ยเยียสะเดาจุด
<laughs>